เราน่าจะเอาเรื่องนี้ไปแต่งอนิเมะเนาะ น่าจะเท่เลย
แต่ว่าต้องขับรถนะคุณ
ใช่แนวขับรถไงแบบติดต่อกันเฮ้ยจะเข้าโกแบบเอาเลยสู้ๆนะ
เอาเลยสู้ๆนะ เตะเข้าไปเลย แล้วสุดท้ายก็เตะวืด สกัดไว้แบบตึงๆสกัดไว้เฮ้ยคุณไปหน้าโค้ชเฉยเลยวัด
ผมแลกอยู่ผมแลกอยู่ผมแลกอยู่
เฮ้ยผมมาเลย
คุณต้องแบกก่อนคุณต้องแบกก่อนมาผมกลับมาละ
โอ้โห คุณเตะมาสวยมากสวยมากอันนี้คือสวยมาก
ไปอยู่
สวยมากผมเลี้ยงห้องกำแพงตอนนี้นะคุณเตะเลย
โอ้
เอา
ไอ้ชิเอาคุณเอาเลยเออ
ผมเตะเองก็ได้
เราเลี้ยงเราเลี้ยง เราเลี้ยงบอลเป็นปลาโลมาเลย
เฮ้ยสปอยเลอร์ผมตั้งด้วยคุณ
ใช่เหรอ
เวลาผมเล่นเครื่องอะสปอยเลอร์ผมตั้งด้วยอย่างเท่ แล้วผมมีหลายฟังก์ชันจริงๆเลย ชนแม่งเลยเกะกะ
คุณปัดมา
อุดมาผมปัดแล้ว เราต้องเล่นทำลายรถคนอื่นเฮ้ย
เฮ้ยเชี่ย ไม่นะคุณ
มาแล้ว เฮ้ยผมเบียดเฮ้ยผม รถผมมันไม่เร็วพอว่ะ รถผมมันไม่ได้มีไนตรัส ผมเคลียร์มา คุณเอาไปเอาผมสั่งเสิร์ฟให้คุณ
คุณส่งมาข้างหน้าคุณส่งมาให้ข้างหลังอ่ะผมอยู่หน้าแล้ว
โอ้เวรกรรมเวรกรรมแล้วอันนี้ของแท้แล้ว
อือหือคุณผมดูไอ้ตัวนั้นอยู่พอดีเลย
เฮ้ยโอ้โหต่างคนต่างคนละทีม อ้าวก็ถูกเลยดีกว่าเอาคุณชิบหายแล้วมันเล่นเครื่องตามหลังคุณไปแล้วแล้วผมเล่นเครื่องไม่ได้ แล้วผมไม่มีไนตรัส เฮ้ยจังหวะนี้
ผมพลาดแล้วคุณระวัง
เฮ้ยอย่า สวยผมสกัดไว้ให้ได้ คุณไปเลยคุณไปเลยคุณไปเลย คุณจังหวะนี้แหละสวยมาก
อืม
หมุนเลย
ธัญมาดะ
ยามาดาบอกตบมา อย่าบอกว่าทำได้ดีมากสไตรเกอร์ สู้ๆนะ คุณแย่งในตัดผมนะคุณโฟก
ใช่ครับ
แล้วผมไม่มีในตัดจะยัดในตัดเลยอ่ะ
นานี่ คุณปกป้องอยู่นี่
โอ้ยคุณชิบหายแล้วไม่ทันแล้วผมจอดรถไปฝั่งตัวเองแล้วฝั่ง
ผมเก็บ ผมเก็บในตันแล้วผมเก็บในตันแล้ว
มาคุณไปเลยไป หน้าโกแล้วคุณ
มันดันผมมันดันผม อ่ะ คุณเอาเลยเออ
วิ่ไต่กำแพงโชว์เลย จังหวะนี้คุณถ่ายมาครับ เฮ้ยคุณถ่ายตั้ง
มันดันกูเนี่ยไอ้รถโบราณเนี่ย
ผมมา ไอ้รถเทสลาดันคุณได้ไงวะ เอ้าชิบหายแล้วชิบหายแล้วไปนะยามาดา
ไม่นะ ไม่ กูชนแม่งเลย
ชิบหาย ยามาดาบอกอุ้ย
เอาเลยคุณ
วนลูกบอลทำไมวะกู อุ้ย
นานี่
ชิบหายแล้วอย่านะ
บาซาก้า
ยามาดา มึงเรียกหากูทำไมเนี่ยยามาดา
กูจำชื่อกูได้ไม่ต้องเรียกกูเยอะอ้ว
โอ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ย จังหวะนี้
เอาเลยคุณ
โอ้ยโอ้โห คุณ
เชี่ยเฮ้ย
ปัดไปด้านข้าง เอ้ยสวยมากเราประสานท่ากันได้ดี
อือ
แต่ไอ้รถทรัคนี่มันชนจังวะเป็นบ้าอะไรเอา
เอา
โอเคผมจอดรถรอตรงนี้กันมันเกิดอะไรขึ้นวะ หลังจากที่เราช่วยกันแย่ง
อิ้ว คนดันคนดันผม
แล้วก็จากนั้นมัน
บอกว่า
เอ๊ะหรือว่าเขากินยาน้อยเกินไปหรือเปล่าวะ ไปคุณไปเดินหน้าไปเดี๋ยวนี้ คุณไปเลยคุณไปเลยจังหวะนี้แหละ ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้ว ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วโอ้โหมึงก็ยังจะชนกูได้เนาะไอเวน
ชนผมแล้วมันชนผมแล้ว
เร่งเครื่องเต็มกำลัง ยัดกำแพงก่อน สวยมากคุณ
พลาด
สวยมากผมดันก่อนผมดันออกผมดันอยู่ผมดันอยู่ ดันไป มือสวยจังหวะนี้นะประสานท่าเย้
เอาเลย Power of the Friendship
Power of the Fish จังหวะนี้ครับจังหวะนี้ผมกำลังเลี้ยงลูกอยู่ด้วยความยากลำบากของคุณโฟมาเติมเยื่อประสานชนพร้อมกัน เข้าโกไป เป็นมุมที่ดีมาก จังหวะนี้ผมไหลตามลูกบอลเลย เอ้านิ่มๆเลยกูอะไรวะ
เอ้า
เฮ้ย
แล้วกูมาทำอะไรเนี่ย
คุณเคลียร์ไปเลยสวยสวยมากสวยมากสวยมากถึงมากที่สุดแต่ว่าผมไม่ได้ลูกกว่าคุณ เอาแล้วมันเขี่ยมาเตนตัวเองเอาขอบคุณมากครับ
เอ้า ขอบคุณครับ
ช่วยๆนะครับ จังหวะนี้คุณจังหวะนี้คุณต้อง เฮ้ย
อะไรคืออะไร อะไรคือกูไม่ทันได้ขยับเลย
ระเบิดตาหน้าเลย
<chuckles>
ผมเคลียร์ก่อน
โอ้โหคุณครับคุณครับ
ไม่ ดูคนไทยเขาก็เคลียร์มา เขาเคลียร์มา สกัดทั้งเพื่อนสกัดทั้งเพื่อน
อยู่ฝั่งตรงข้ามก็บอกมา
แบบผมหักหลังว่าคุณไงเนื้อเรื่องไงผมแบบ แกโดนฉันหลอกแล้วยังมาเดะ
โอ้
ฉันมาเพื่อหักหลังแกยังไงล่ะ ขำไม่ออก ขำด้วยน้ำตากูขำด้วยน้ำตาไอเวน อะไรวะเนี่ยชนใครชนม่วง กูเคลียร์มาทางขวาจังหวะนี้เชียร์บอลนายจะไม่ผิดหวังในตัวฉันอย่างแน่นอน
แลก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 
เอาชิบหายแล้วแหลกเหมือนกัน มึงไม่ต้องมายุ่งกับลูกบอลกูคุณเคลียร์ไปสวย สวยมากสวยมากสวยมากถึงว่าที่สุด โอ้ชิบหายแล้ว อันนี้น่าจะไม่ดีเท่าไหร่
เออ fuck
ไม่นะ
ไม่
ยามาดากูค้างเอวแล้ว ไม่ได้แล้ว จังหวะนี้ <laughs> โคตรโหดเลยเมื่อกี้ โคตรโหดจังหวะกี้นี่มันตลกจังวะ ไม่ใช่ อะไรคือชนปุ๊บแล้วเหวี่ยงไม่ทัน เกมนี้มึงจะเอาฮาไปไหน นี่กูบินเลยวิ่ มา คุณสู้เขาสู้เขาเราต้องจริงจังแล้วคุณจะมาตลกคาเฟ่อะไรตอนนี้ ผมเขียวแล้วผมเขียวแล้วคุณ
เชี่ยเฮ้ย
โอ้โหชิบหายนิดเดียว เฮ้ยเวรกรรมแล้ว เอ้าผมชนใครไปวะ ช่างมันแล้วกันไม่เกี่ยวอะไรกับกู คุณเคลียร์ไป
เฮ้ย
เอ้าชิบหายแล้ว กูเคลียร์กลับด้วยเป็นไงได้ คุณไปคุณไปกูเคลียร์เข้ากูไปเลย มันอยู่ฝั่งนี้หมดเลย
อื้อ
โอ้โหไม่ได้
แม่งไอ้บังพอดี
โอ้ไม่ได้ มันเคลียร์มา
เออ fuck
โอ้ชิบไก่แล้ว
เอาละ ไอคนนี้อีกแล้วอ่ะไอคนนี้แม่งครองแต้มเลยอ่ะ
เฮ้ยเจ็บเอาอันนี้คุณ ไป
ไอ้เชี่ยเอ้ย
โอ้ เฟนเอ้ย เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูมาอย่างไวกูมาอย่างไว เขี่ยวทางนู้น โอ้มันชนกูมันไม่สนใจเลยใจดีเลย เอ้ยโอ้โห
เอาเฮ้ย
มันยังอยู่เลยเนี่ย โอ้ โห
เอาดิ
เป็นไงล่ะ
เดี๋ยว
เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไหน กูขอดูนี่ใครเตะ กูขอดู
เป็นไงล่ะยามาดาฉันทำได้แล้ว ฉันทำได้แล้วยามาดาดูนี่ดูนี่ยามาดา กูด่าแต่เขากูเป็นเองซะงั้นอะไรวะเนี่ยกูเตะกูโกงตัวเอง เอา
เอา
ลูกกิ้งลูกกิ้งมันเดิน กระเด้งกระดอนเองเข้าเองด้วยโอ้โหโคตรมีน้ำใจลูกบอลไอเวร เราหวังชนพวกมันตายดีไหมผู้ชาย
เออบอกอยู่
นะมันอยู่แค่เอื้อมเท่านั้น จังหวะนี้คุณจังหวะนี้ตั้งเลยตั้งเลยเอ้า
กูชนเลยกูชนเลยกูไม่ไหว
ไม่สนละ ได้เลย เข้าไปเลย
เออ
กูตามพวกมึงไม่ทันหรอก6-0น่ะนี่กูเซิร์ฟกูย้ายทีมแล้วโยดากูย้ายทีมแล้ว กูย้ายทีมแล้วโยดาไม่ต้องจ้างกูอีกเลย กูไม่ไหวแล้ว ไม่
ไม่ชนแม่งเลยกูเล่นจนอย่างเดียว
อะไร กูไม่ไหว
เล่นจนอย่างเดียว
กูไม่ไหว กูไม่ไหวแล้วชีวิตกูไม่มีอยู่แค่นี้แล้วโยดา
ไอ้
ลูกลอกไอ้ขาขี้หน้ามาสองเกม เกมนี้นะ
คือถ้าเกิดมีโชว์ว่าคิวอะอะไรนะเราฆ่าได้กี่คันอะมันก็จะเห็นว่า
เฮ้ย กูเสิร์ฟได้กูเสิร์ฟก่อนกูเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย
ได้
ผมจะเรียนกลางให้ สวยมากสวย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  ผมเลี้ยวเข้ามา คุณเอาคุณเอาคุณเอา
เฮ้ยเชี่ยใครชนกูวะ ไม่ได้ใครชนผมไม่รู้
ผมเองเฮ้ย อุ้ย เกือบแล้ว เฮ้ยเอาต่างก็ต่างก็ชนขอบคุณครับ
เอา อืม
เอ้ย ชิบหายแล้ว
ผมไม่มารอแล้วผมไปเก็บนายตันละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเป็นไปไม่ได้
โอ้ยเข้า โอ้โห
ไม่ได้ผมไม่อยู่
ผมหยุดลูกบอลให้ ไปเลยเกมไคเซอร์
เอาเลย อืม
เย้
ในสุดเราก็ได้สักแต้มหนึ่งยังดี
มาแล้วผมมาแบบเดือดๆเลยข้ามหัวศัตรูแล้วเตะเลย
เอา
ระเบิดไปเลย
เฮ้ยชิบหายแล้วคุณปกป้อง
ปกป้องอยู่ รอบนี้เราจะตึงหนักคุณเคลียร์เลยเอา
ไม่ได้ เว้ยนี่
โอเคสวย โอ้เวนรถผมคว่ำ รอสักครู่ มา
เซฟ เอาเลยคุณ
ไปเคลียร์ไปข้างหน้าแล้วไปเลย
เว้ยเอ้ยกูชนแม่งเลยสัส
ไม่ไปสัก เฮ้ย
เฮ้ย
ยัง อยู่ลูกบอล
อืมไม่ให้มันช่วยไม่ให้มันช่วย
โอ้ยชิบหายแล้วคุณ
อือ
สวยสวยมากสวยมากสวยมากโอ้โห เอ้ยชิบหายแล้วคุณต้องเคลียร์
ผมไม่มีโต
เอ้ย
แต่ผมจะ
เอ้ยสวย ผมยืนบล็อกไลน์มาเลย
เออ
มาแล้ว
อืม ชิบหายแล้วคุณเตะปัดมันไปดินี้ปัดมันไปดินี้
เฮ้ย เฮ้ยเกือบแล้ว เฮ้ยไม่เฮ้ยเกือบเชี่ยมึงยังอยู่หน้าประตูกูนานเกินไปแล้ว สวยคุณเขี่ยไปเลยคุณเขี่ยไปเลย
อึ๊บเขี่ยไปกลางๆแล้วคุณระวัง
มาแล้ว ตึงรอบนี้ตึง คุณจังหวะเนี้ยเอ้าชิบหายแล้ว
ไม่ทันผมไม่ได้อยู่หลังบอล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขี่ยไปเขี่ยมา
เชี่ยเฮ้ย อือ
เฮ้ยสวยคุณสวย
แฮมไคเซอร์
เย้ เอ้า
บากันนะ
เย้ เย้ วิ่
ขอดูช็อตนี้สิ
ดิฟมาโอ้โหดิฟโคตรเท่เลยแล้วก็พุ่ง ตั้งจังหวะ เอ้ยสวยขอบคุณมากคุณ
ไปเลยเพื่อน
เดี๋ยวคุณเหมือนดันหลังหัวแบบไปเลย เฮ้ยเราจะชนะแล้วคุณเราจะชนะแล้ว เอ้ย ตอนอีกนิดนึง
เฮ้ยเชี่ยเร็วไป
เอ้ยเย้
Yes baby
ชนะ ชนะชนะ เย้
ไม่คนละ
เฮ้ยคุณ
อือ
สวยมาก โอ้ไม่โดนชิบไก่แล้ว
อืม รอบนี้แค้นเหรอนาย
เอาชิบหายแล้วคุณ
อือ สวยครับ
ไปก่อน อย่าเพิ่งมาอยู่ตรงนี้ อย่าเพิ่งมาอยู่ตรงนี้ โอ้โหไอ AI นี่มันชนเก่งว่ะ เฮ้ยบอทนี่ว่ะ มาคุณตรงนี้แหละจังหวะนี้นะคุณโอ้โห
อือ ปั่นเลยคุณ
กูเขี่ยปัดไปเลย เฮ้ยอย่ากิ้งมาอย่างนั้นกูเสียว นี่
มันเล็งมาแล้วเอ้ย
เอ้ยไปเลย
ป้องกันแทบตาย และ AI ได้
แล้วดูคนเตะเขา
แล้วภูมิใจนะแบบไปเลย เอาเลยคุณรอบนี้แหละ
จังหวะนี้แหละหลอกเป็นการหลอก
อะไรใครดันกูเออกูแหลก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 
เอาชิบหายแล้วคุณเฮ้ยใครชนตูดกู
เออผมเอง
สวยไปสวยมากสวยมาก เขี่ยไปเขี่ยไป
อึ๊บ อุ๊ยใครโดดมาเมื่อกี้
ไปไปคุณไปสวยสวยมาก
อู้เชี่ยใครชนกูวะ มีคนใหม่เข้ามาแล้วครับเขาไม่ใช่ AI
โอเค แต่ปัญหาคือ
อ๋อ
เราอาจจะแพ้ได้คุณผมชนคนดันไปดันพลัง สู้พลังดันพลัง ดันข้าวเหนียวไก่
ฟักไหน
เฮ้ยประสานท่าเตะ
เอาเลยคุณ อือ
เอื้อระเบิด
ไม่
ไม่เป็นไรผมมาแล้ว เอ้ยโหชิบหายแล้วไม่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 กูเขี่ยออกกูเขี่ยออกเลยกูไม่ให้มึงหรอก
อืม
โอ้เวรกรรมละ นะมันไปอยู่หน้าบ้านเราไม่ใจคอไม่ดีเลย
เออคุณโดดเหลือแค่คุณแล้ว
เคลียร์ ในตัดผมไม่มีว่ะ นี่ไงผมชน
ผมมี ผมรอพุ่งชนผมรอพุ่งชน อือกูชนมึงกันเลย
โอ้โห
คุณไปกันเดี๋ยวนี้เลยผมไปไม่ทัน
นี่ไงเฮ้ยดอกอย่างนี้สวยมากคุณทำอะไร
ผมไม่ อุ๊ย อืม
โอ้ my god ชนแม่งเลย สวยมาก อยู่แต่แดนมันไว้อยู่แต่แดนมันไว้อยู่แดนมันไว้ คุณเอาเลยจังหวะนี้แหละมีแค่คุณเท่านั้นที่ทำได้
อื้อ เออ
เยี่ยมไปละเริ่มดีใจแล้ว
มุมนี้กูโคตรเหนื่อยผมบอกเลย
ถ้าเราชนะไอ้คนนี้ได้คือ เราถือว่าชนะไปเลยนะกัน
เฮ้ยอะไรกัน
นี่
ฮะ อะไรกันนี่ฉันเสิร์ฟได้เหรอเนี่ย
ดูผมชนออกเฮ้ยถอยเอ้ย
เฟรมไกเซอร์
เครื่องยนต์ไหม้เลย เอาให้ยางมันขาดไปข้างหนึ่ง
อ้าว
เฮ้ยเขายอมแพ้ yes พวกเราเป็นแชมป์ทุกคนพวกเราเป็นแชมป์
วู้